สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับก็มาพบกับ TJ Review นะครับผมอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำการ review เอเปียนกันดั้มไป แล้วก็ตอนท้ายคลิปผมก็ได้บอกไว้ว่า ตัวต่อไปที่ผมจะมา review นั่นก็คือตัวนี้ครับ Master Grade Shenlong Gundam นั่นเองนะครับ จากในซีรีส์ Gundam Wing เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ถือว่าเป็นหุ่นที่ เป็นตัวหนึ่งที่ผมก็ ชอบเหมือนกันนะ โดยเฉพาะตรงแขนมัน ก็คือมันสามารถเปลี่ยนเป็นหัวมังกรแบบนี้ได้เนาะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของรายละเอียดกล่องกันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นกล่องหน้านะครับ ด้านข้างนะครับผมก็จะมีรายละเอียดของตัวหุ่น shenlong gundam นะครับ นะ จะเห็นได้ว่าอาวุธไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ ก็จะมี เหมือนเป็นหอกเนาะ หอกแล้วก็หอกหรือทวนเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีโล่เนาะ แล้วก็อาวุธที่เหมือนกับหัวมังกรที่สามารถยืดได้นะครับ เนี่ย ตามในภาพนี้เลย นะครับ นะ ด้านฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม นะครับ shenlong gundam นะ ซึ่งแน่นอนว่าหุ่นตัว shenlong gundam เนี่ยมันก่อนจะกลายเป็น อารูทรอนอัลทรอนกันดั้มนะครับ ซึ่งในภาคโอวานั่นเองนะครับ ตัวสีนี้เนาะอัลทรอน นะฮะ แน่นอนตอนนี้ก็ผมก็เหลือแค่ เดซไซและก็วิงกันดั้มซึ่งผมอย่างที่บอกในคลิป ของเอเปียนนะคลิปที่แล้วว่าผมจะซื้อข้ามขั้นไปเลยก็คือไปซื้อในเวอร์ชันแบบเวอร์ชันคาที่ประกาศออกขายเนาะ มันคือไม่ซื้อร่างแรก ซื้อร่าง3ไปเลยจบสิ้นเรื่อง <laughs> นะครับ โอเค ดูครบละอีกฝั่งหนึ่งก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกับข้างบนเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูข้างในกล่องกันว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับ โอเค อ๋อใช่แล้วตอนนี้คือ เว็บไซต์ Pre-order คือตอนนี้กำลัง rerun กับซีรีส์ Gundam Wing อยู่นะ ใครที่แบบอยากซื้อ Pre-order แบบเวอร์ชันนี้เลย แบบว่าอย่างเช่น อย่างเช่นลองอย่างเงี้ย เป็น Ultron ใช่ไหมก็ ไอ Heavy Arm เวอร์ชันแบบ custom รวมไปถึงไอ Sandrock ด้วยนะครับ ในเวอร์ชัน Pre-order ก็สามารถ Pre-order ได้ในตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะ แต่ว่าผมคงไม่ไหวอ่ะ เพราะเห็น วันวางจำหน่าย คือสิ้นปีติดกันเลยทุกตัวนะครับนะนี่ยังไม่นับรวมไอ้ Gundam Wing Zero Custom ในเวอร์ชันคาอีกนะ ที่จะออกเดือนพฤศจิกายนนี้อีกนะครับนะ โอเค นะครับ แผงก็จะมีตามนี้เลยนะ อ๋อเดี๋ยวต้องดูคู่มือก่อนเนาะว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับ นะ โอเค คู่มือนะครับคู่มือ เนาะ คู่มือของ shenlong gundam นั่นเองนะครับผม นะ ก็ข้อมูลประวัติทั่วๆไปของตัวละครแล้วก็ตัวหุ่นนะครับ นะมาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่แผงนะครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็14มีทั้งหมด14แผงด้วยกันนะครับผมนะ ก็ถือเป็นหุ่นที่ดูเรียบง่ายเนาะ โอเค จะมาดูในส่วนของแผงกันบ้างนะครับสีหลักๆของ shenlong gundam ก็จะมีสีขาวน้ำเงินแดงนะครับแล้วก็เหลืองนิดหน่อยนะครับนะ มาดูแผงกัน นะเริ่มต้นด้วยเลยแผงแรกนะแผง A เลยนะก็จะมีสีแดงสีเหลืองเนาะ มีสีขาวชิ้นหนึ่งนะครับ มีสติกเกอร์ กับ สติกเกอร์แบบ สติกเกอร์กระดาษแล้วก็สติกเกอร์ใสกับที่ขูดนะครับผมนะ แผงที่1ไปแล้วนะครับ ต่อไปแผงที่2กับ3นะ สีขาวหลักเลย อันนี้จะเป็นส่วนของขาเนาะขากับไหล่ โอเค อันต่อมาอันนี้สีน้ำเงินมาแล้ว สีน้ำเงิน นะ3แผง ก็ตอนนี้ก็มี6แผงละ6แผงผ่านไป นะอันนี้2แผงเหมือนกันนะครับ7 8นะ9 10 2แผงนะครับผม11 12นะอ๋ออันนี้เห็นชัดเจนเลยว่ามันคือโล่นะแผงโล่ อันนี้โครงใน นะครับ ก็13 14นะฮะแผงเอฟเฟกต์นะ อันนี้ก็โครงในเหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากที่นับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดู review ในหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบ shenlong gundam เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตอนที่ประกอบเนี่ยก็แบบ ถือว่า part มันก็น้อยอยู่เนาะคือแบบ แป๊บๆก็เสร็จแล้วสติกเกอร์ด้วยไม่ค่อยเยอะมากมายเท่าไหร่เนาะสำหรับใครที่แบบไม่ค่อยชอบติดสติกเกอร์ก็ shenlong ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ว่าเอาแบบตัวที่มีสติกเกอร์น้อยๆอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของตัวหุ่น shenlong gundam กันนะครับนะอันนี้ข้างหน้านะครับผม ด้านข้างครับ ด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะครับอาวุธของ shenlong gundam ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็คือจะมีฮอกเนาะหรือทวนเดียเนาะแล้วก็นี่หัวมังกรนะครับ แล้วก็มีโล่ใหญ่ๆ1อันนะครับผม นะ มาก่อนอื่นเลยมาดูรายละเอียดของอาวุธกันก่อนนะครับนะ ก็อันแรกนี่เลยอาวุธประจำตัวที่เป็นหอกเนาะจะเหมือนเป็นหอกหรือทวนเนี่ยแหละ นะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก นะ ส่วนปลายนี้ด้านปลายไอตรงปลายตรงนี้นะครับก็คือจะติด saber เข้าไป เนาะ โอเคเดี๋ยวนะ ทำให้เดี๋ยวให้กล้องมันนั่นนะโอเคนะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นอัลตรอนเนี่ยคือมันจะเป็น2ฝั่งเลยเนาะแต่ว่าของ shenlong จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไอหัวมังกรนะครับที่ติดอยู่แขนฝั่งนี้เนาะ ตอนแรกมันจะเป็นเก็บขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าแบบ ถ้าตั้งโชว์ไว้เฉยๆที่แล้วมันต้องเก็บขึ้นอย่างนี้ นะครับนะ แล้วพอจะตั้งท่าก็ลงนะครับขึ้นลงได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ในส่วนของหัวเนี่ย ก็คือไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับขยับตรงนี้ได้นะขยับเหมือนปีกมีเหมือนมีปีกเนาะขยับได้สองฝั่งนะครับ นะแล้วก็เวลากลาง ปากนะ ก็คือจะลงตรงนี้ ขยับตรงนี้มาหน่อย นะ ก็จะประมาณนี้นะครับคือมันจะยืดออกมาเหมือนกับอัลตรอนไม่ได้นะครับก็คือมันได้แค่นี้นะครับความยาว นะฮะ นะ ถ้าดูในหน้ากล่องตรงข้างๆนี้จะพ่นไฟได้แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะก็คือเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับนะ ส่วนของโล่นะฮะนะโล่ ก็จะประมาณนี้เนาะโล่มันใหญ่มาก นะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวนะเอาออกแป๊บ คือตอนที่ล็อกแขนของไอ shenlong เนี่ยก็คือมีแค่ฝั่งเดียวมันจะไม่ได้แบบครอบเนาะคือมัน ยังไงเดียว มันครอบแค่ฝั่งเดียวอุ้ยเฮ้ย มันครอบแค่ฝั่งเดียวนะครับเพราะงั้นก็แบบ อาจจะบางทีมันจะหลุดง่ายอยู่บ้างเวลาแบบตั้งท่าจัดท่าอย่างเงี้ยเมื่อเทียบกับฝั่งโล่คือมัน จะครอบไว้เลย คือมันจะมีสองฝั่ง นะเดี๋ยวนะ ออกให้ดูเลยดีกว่าเพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นเนาะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นโล่มันจะครอบแบบนี้เลยมันแบบมันจะไม่หลุดง่ายนะครับ นะโล่ด้านหลังด้าน ประมาณนี้ นะฮะ เนาะ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวมาดูในส่วนของข้อต่อกันบ้างอ๋อใช่ลืมไปคือในจุดของเก็บอาวุธของ shenlong gundam ตรงข้างหลังนี้นะฮะ ถ้าเห็น เดี๋ยวซูมให้ชัดโอเคถ้าดูดีๆมันจะเป็นตัวเสียบเนาะเพื่อที่จะไว้สำหรับล็อกกับรูตรงนี้นะครับ นะแต่สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนแบบ จากอันนี้เป็นหัวแบบนี้ คือแบบ เหมือนปิดเนาะ เอาออกไม่ยากดูเหมือนจะยากอยู่เนาะแต่เอาออกไม่ยากนะดึงแค่นี้เอง ปึ๊บปั๊บมันไม่ได้ค่อยแกะยากเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะฮะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเวลาใส่เข้าไปเผื่อบางทีอาจจะหลุดอย่างนี้เนาะ โอเคโอ้ยหลุดเลยไม่ทันขัดคำหลุดแล้ว นะครับก็ระวังหลุดนิดนึงเนาะ เดี๋ยวนะ โอเคโอ้ย มันหลวมมากเลย นะมันหลวมไปนิดนึง เทียบกับอีกอันนึงมันแบบ <laughs> เทียบกับอีกอันนึงมันพอดีกว่านะครับนะ เอาละมาดูข้อต่อกันบ้างนะครับนะหัวหมุนได้300หรือเปล่าเฮ้ยไม่ได้แฮะโอ้ยติดเอาติดเอาจากงั้นติดโอ้ยติด เฮ้ยได้อยู่นะน่าจะได้อยู่ไม่ได้แฮะคือมันจะติดตรงไอ้เนี่ยเหมือนเขี้ยวข้างล่างเนี่ยเหมือนหมูเขี้ยวหมูป่าเนาะ มันติดตรงนี้เนาะมันก็เลยแบบ360องศาไม่ได้นะครับนะก็ได้ประมาณเกือบ180องศานะครับนะ แล้วก็ข้อต่อแขนแน่นอนหมุนได้ไม่ติดข้างหลังนะครับหมุนได้เลยทั้งสองฝั่ง ส่วนของแขนเนาะหมุนได้ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ การงอแขน สุดได้ประมาณนี้นะครับสุดได้ประมาณนี้ นะ ข้อมือนะก็ มันก็งอได้ปกติแล้วเนาะหมุนได้ไงแล้วแต่ นะครับในส่วนของเอวกันบ้างก็หมุนได้สุดประมาณนี้นะครับ นะไม่ได้หมุนขนาด360องศาได้นะ โอเค ในส่วนของขา ยกสูงได้ประมาณนี้นะครับยกสูงได้ประมาณนี้ เนาะการงอขา ก็คือไม่ต่างจากตัวอื่นๆเท่าไหร่ก็คือเหมือนกันเลย เนาะ ในส่วนของข้อเท้านะครับนะข้อเท้า ก็ได้ขึ้นลงประมาณนี้นะ แต่ว่าเอาเท้าไปเท้าลงแบบเหมือนกับเอเปียนอย่างนี้ไม่ได้เนาะ โอเค ข้อต่อไม่ค่อยมีอะไรมากมายก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ แน่นอน Master Grade ก็ต้องเปิด cockpit ได้นะฮะ อันนี้จะเห็นง่ายกว่าเนาะ โอเค นะครับ แล้วก็ในส่วนของมือแน่นอน Master Grade ซีรีส์นี้มือไม่พ้นก็คือ3คู่เหมือนเดิมคู่แรกก็คือนี่เลยแบบกำมืออยู่แล้วเนาะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นแบบแบมืออีกคู่หนึ่ง นะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมนะเดี๋ยวมัน เห็นไหม เห็นไหมครับ อาจจะ เดี๋ยวนะ โอเคเห็นแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับแบบแบมือคู่หนึ่ง แล้วก็แบบ ถืออาวุธตัวที่มีตัวที่เสียบอยู่นะอย่างที่เห็นนี่ ตัวที่เสียบถืออาวุธแบบมีที่เสียบกับแบบไม่มีที่เสียบอย่างละคู่ นะครับ นะ มานี่โอเค นะครับ ลองจากท่าแบบท่าเดียวกับหน้ากล่องดูบ้างนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ action ก็คือแบบพื้นๆง่ายๆเลยนะครับจะประมาณนี้แต่ข้อเสียอีกจุดหนึ่งของตัวนี้ก็คือเนาะก็คือมือ จะไม่สามารถหมุนได้เนาะมันล็อกตายตัวแล้วมันแบบ พอจับแบบเนี้ย คือแทนที่มันจะหมุนได้ประมาณเนี้ยแต่มันหมุนไม่ได้นะครับมันคือมันล็อกตายตัวเลยนะท่ามันนะครับ ลองเปลี่ยนท่า action ดูบ้างเนาะแบบ กันดั้มผู้ใช้ทวนเนาะประมาณนั้นก็คือลองเปลี่ยนแบบใช้มือแบบที่ว่าล็อกตายตัวเนาะแบบมีตัวเสียบเนี่ย นะครับเปลี่ยนเป็นแบบ ลองไม่ใช้ตัวเสียบดูบ้างนะครับนะก็พอได้อยู่นะพอจับได้แบบไม่ให้ร่วงได้อยู่นะครับนะ ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตบท้ายด้วยท่านี้แล้วกันนะครับนะ แบบเดี๋ยวขยับกล้องแบบให้มันเห็นชัดๆหน่อยนะครับแป๊บหนึ่งนะเอากล้องออกก่อนโอเค นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับแบบให้เห็นชัดๆเลยนะรายละเอียดของหุ่น shenlong gundam ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรมั้งโอเค โดยรวมๆแล้ว shenlong gundam ก็ถือว่าเป็นแบบ แผงไม่ได้เยอะมากต่อสบายเนาะก็เรื่อยๆนะครับนะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็รวมถึงสติ๊กเกอร์ที่ ไม่ค่อยเยอะมากจนเกินไปคือมันพอดีพอดีเนาะประมาณ ติดสัก 2-3 ชั่วโมงเสร็จ <laughs> นะไม่น้อยเลยนะครับนะก็คือโดยรวมๆแล้วก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ลูกเล่นดูลูกเล่นมันน้อยไปก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะก็คือลูกเล่นของ shenlong gundam มันไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ อาจจะพอๆกับ Death Side Gundam แบบเวอร์ชันเนาะไอ้นิยายที่ซีรีส์เดียวกัน ก็อาจจะแบบไม่ค่อยมีลูกเล่นเยอะเท่ากับHeavy Gundam เนาะหรือ Epyon แล้วก็รวมไปถึง Wing Zero Custom ปะที่ว่าจะออกเดือนพฤศจิกายนอันนั้นอาจจะลูกเล่นก็พอๆกับเอเปียนก็เป็นได้แต่ราคาก็จะแพงกว่าเอเปียนพันร้อยหนึ่งโดยประมาณนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม นะครับนะ แล้วก็ เดี๋ยวคิดอยู่ว่าอาจจะต้องพักโปรเจกต์นี้สักพักหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะว่าเหลือแค่ Death Side แล้วก็ตามมาด้วยWing Zero Custom ใน พฤศจิกายนนะครับผมตอนนี้ที่จริงแล้วผมได้ทำการซื้อพราโมตัวใหม่ตัวที่พร้อมจะ review ต่อเนาะแต่ก่อนหน้านั้น ต้อง review อีกตัวหนึ่งก่อนจะ review ตัวใหม่นี้นะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ